เอาละครับ ก็กราบสวัสดี ทุกคนที่มารับชมช่องของผมด้วยนะครับ คือช่องเก่าของผมเนี่ย เอออย่าไปสนใจมันเลย กด ยกเลิกติดตามเลยกด dislike ให้มันเลยอ่ะผมให้ อ่ะวันนี้ก็อยู่กับเกม เออ อ่านดูแล้วกัน นะ อ่านตรง อ่านตรงนี้เอาเลยกันตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม อ่านเอาเลยกัน โอเคลบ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  อุ้ยโอ้ลำบากลำบนฉันเหลือเกินกูต้องมาลบให้มึงอีก สี่สิบสองวินาที อ่าแล้วก็ นี่เป็นเกมเกี่ยวกับ จะมาตอนไทย น่าจะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เออ ก็ดังก็ คนรู้จักก็เยอะอยู่ นี่ มัง ขอเน้นย้ำว่า มัง คลิปนี้นะคำหยาบอะแต่ไม่ค่อยมี ยกเว้นว่าตอนที่ผมหัวร้อน แล้วเวลาที่โทรศัพท์ผมจะบินได้ นั่นแหละเวลาที่ผมหัวร้อน อ่ะ แล้วช่องเก่าผมนะผมเริ่มมามันจะไม่มีลิงโทนะคลิปแรกๆอ่ะ แต่คลิปแรกๆของผมเนี่ยจะมีลิงโท นี่แล้วผมก็เล่นไปนิดหน่อยละไม่นิดหน่อยอ่ะเล่นไปเยอะเลย เล่นไปเยอะด้วย เฮียนุความสามารถกระโดดคือผมเคยเล่นเกมเนี้ย เนี่ย เงินห้าร้อย นี่ก็จะเป็นกล่องเปิดมาโอ้โหได้บูมแมลงมันสุ่มของไงเนี่ยอะไร อ๋อแล้วผมเป็นคนภาคเหนือนะนะผมบังเอิญพูดคำ ภาษาเหนือหรือภาษาเมืองไปเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ก็เป็นภารกิจ ซึ่ง อันนี้โอเคอ่ะภารกิจนี้ ภารกิจไหนดี โอเคภารกิจนี้ มา ผมรู้สึกว่าผมขว้างรัวขึ้นนะ มันทำให้เราขว้างรัวขึ้น ใช่แล้วล่ะ มันเราขว้างรัวขึ้น หรือเปล่า หรือว่ามันก็เท่าเดิม แล้วเราก็ต้องมาสุ่มกันว่าเราจะได้ด่านอะไร ป่าหินป่าดงโพรงไพรที่มีชนเผ่าอุบาบักหรือพวกลิงหรือด่านน้ำแข็งแบบนี้ที่จะมีพวกบรอส หรือว่าจะเป็นพวกเออในเหมือนในวิหารนะ ที่จะมีลิงมี ปีศาจหิน ส่วนนี้ก็คือเยติ เห็นไหม เดี๋ยวนะ ส่วนนี่ เดี๋ยว นี่ ปีศาจ นี่เยติรักโลก เห็นไหม ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราก็เข้าไปสู้แล้ว ไอ้ชอบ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 บูมแมลงเราสามารถโจมตีระยะไกลได้นี่คือมีดความสามารถของผมก็คือกระโดด ชอบชอบถ้าเราฟันพอมีดนี่ฟันใกล้ๆจะ damage แรงอยู่นะ โอ้โหโคตรดีนะครับที่ผมที่ มันค้างอยู่นะครับ กระโดด บูมเมอแรงกระโดด ผมอยากรู้ skill กระโดดเอาไว้ทำอะไรอ๋อ สำหรับผมนะส่วนใหญ่ผมจะ ครับ เชลเบล คิดอีกคิลิ โอเคผมยาวละ skill กระโดดของผมผมใช้ทำประมาณนี้นะ อ้าว แป๊บหนึ่งคนจะต้องอยู่กับเฮียเนี่ยกระโดดเอ้า ทำไมไม่กระโดดมาข้างหน้า อันนี้ก็จะเป็นเอิมถ้ามันเป็นรูปเอิมอะไรนะไม้กระเขนทุกคนเห็นไหมไม้กระเขน ไม้กระเขน เนี่ย เออถ้าอ๋อ ทุกคนเห็นเหรียญสีทองข้างบนไหมที่มันมีเลขเจ็ดอะนั่นคือตังของเรา ซึ่งทุกคนเห็นไอ้สิบไอ้สิบห้าเนี่ยอยู่บนหัวไอ้ไอ้ไอ้เทพีเนี่ย ที่มันมีรูปไม้กระเขนอะ นั่นแหละมันใช้ตังสิบห้า ในการซึ่งเราก็ยังไม่มีตังค์พอ อ๋อ กระโดดนี่มันก็เพิ่มความเร็วอยู่นะ นี่กระโดดมันใช้ประมาณนี้ชง เฮ้ย ฉันยังไม่ตายอีก จ่อ จ่อสำหรับผมนะครับ ด่านเนี่ยผมคิดว่าเป็นด่านที่เออ เป็นด่านที่น่าจะยากที่สุดในเออเป็นด่านที่ง่ายน่าจะเออง่าย เป็นด่านที่ง่ายเป็นอันดับสองแล้วนะครับ ผมคิดนะ อันไหนดีดูก่อนวะ ถ้าไปเออ ธนู เอาธนูดีกว่า ยิ่งซื้ออ๋อผมจะบอกนะครับสีฟ้าซื่อชื่อ อย่างไรไหมชื่ออาวุธอะ ถ้าชื่อมันเป็นสีฟ้าสีเขียวเนี่ยผมไม่รู้ว่าสีไหนโหดกว่ากันนะ แต่ที่ผมรู้ๆเลยก็คือ โหดกว่าสีฟ้าสีเขียวสีส้มโหดกว่าสีส้มสีม่วงโหดกว่าสีม่วงสีแดง นี่แหละมันก็จะเรียงตามขั้นไป ปุ้ม ปุ้ม เจ็บ จริง นี่เนี่ย ธนูนี่มันไม่มีความแม่นเลยนะ อย่าทำร้ายแมวของข้าแมวของข้ามันซื้อมาแพงนะตั้งห้าล้าน แมวบ้านมันซื้อห้าล้านจ๊อบ ธนูนี่ damage เท่าไหร่วะ ยี่สิบแปด ใช่แปดไหมครับ เฮ้ยธนูนี่นัดเดียวจ่อตัวนะเนี่ย เออสงสัยเลือดแม่งไม่ถึง ผมคิดถูกแล้วเนี่ยที่ซื้อธนู ไหมผมบวก โอ้ไปไปต่อ ส่วนมีดที่ผมจะเก็บไว้ ใช่มีดที่ผมจะเก็บไว้ อืมอันไหนดีอันนี้ ทนหนามอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้ความสามารถผมเอาก่อนทนน้ำด้วย แล้วแดดที่มันมีหนามปะวะ ไอ้ที่มันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ มันจะขึ้นเข้าจากออกจากรูเข้าจากรูแต่คิดลึกนะ เออไม่มีแน่ๆเลยว่ะด่านเนี้ย จับทุบเฮ้ย จ้อ เฮ้ยจ้าไม่มี จู้ถ้ามันเป็นรูปโล่แปลว่าทนนะครับถ้ามันเป็นรูปโล่แปลว่าทนอันนั้นนะ ถ้ามันเป็นรูปหนามแบบสีม่วงเมื่อกี้ มันก็จะเป็นทนหนาม แต่ถ้ามันมีอะไรนะ ไอ้ที่เนี่ยนี่เนี่ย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  นะครับ จับขั้ว จับขั้ว เอาครับทุกคนเห็นอันนี้ไหมครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แป๊บนึง อ๋อ พึ เดี๋ยวนะ ถ้า ธนูได้เมสิบสี่เองเหรอ ทำไมผมมันเยอะวะหรือว่า เนี่ยหนามนะครับมันจะเป็นรูปโล่แล้วก็วงวงกลมนะครับ สีม่วงทนหนามนะครับ ส่วนรู้สึกว่าเออผมงงว่ะจำไม่ค่อยได้ ยี่สิบสอง ฮู้ เกิน เกินไปเปล่า เอาธนูเหรอครับ เนี่ย damage ทั้งยี่สิบแปดเนี่ยติด critical บ่อยมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มันติด critical missile สมผมเหรอยิงเหรอมึงแก อะไรของเมื่อกี้จะจะมาครับตามไปดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดอะแบ็กที่ชิปหาย โคตรแหลกครับทุกคน คือแบบว่ามันก็แหลกอะทำไมโทรศัพท์ผมแหลก เวลาผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ยมันจะไม่ค่อยแหลกนะ ตุ้ม อะไรวะปืน มันดีกว่าธนูปืนเนี่ยผมจำได้ มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย โคตรรัว เออไปเอาเออเดี๋ยวผมต้องไปเอาของเออนี่ครับแผนที่ ถ้ามันเป็นรูปแบบรูปตกใจเครื่องหมายตกใจอ่ะ นั่นแหละมันก็จะมีแบบ พวกเทพีพวกอะไรให้เรา พวกอะไรแบบ อะไรอ่ะพูดไง พวกเทพีพวกเนี้ย เออแล้วก็พวก พวก เค พี ที่มันซื้อของอ่ะ เวลาเรากดสายฟ้ามันก็จะมี skill ออกมา แล้วก็เอออ๋อ หน้ายิ้มนี่เอาไว้เออ ทำอะไรไม่รู้เนี่ยถ้าเรากดไปมันก็เป็นแบบนี้ น่าจะเอาไว้สื่อสาร นี่ ต่ออ๋อแล้วในห้องเนี่ยมันก็จะมีเอ่ออะไรนะ บางทีเป็นเครื่องหมายตกใจมันก็ให้เราสู้กับบอส mini boss ทุกตัว เออ ดี เป็นบ่อน้ำบ่อคอยมั่งอะ เป็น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 บ่อ อ่ะพูดเราจะแล้วผมจะแบวอยู่ยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง โทษทีผมไม่เห็น ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับในลูกเครื่องหมายหินนะครับมันก็จะให้ของถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับเลือกอันที่ดีที่สุด ผมแนะนำซึ่งอันที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็คืออันนี้ ปุ่ม อันนี้นะครับเหมือนว่าเวลาเรากดยิงแล้วและเราปล่อยมันก็จะมี missile ออกมา ซึ่ง อันนี้ดีกว่าอันนี้ damage แรงกว่าโอเคผมคิดว่าสีฟ้าน่าจะโหดกว่าสีเขียวนะ ในการที่ผมคิดนะ เอาละครับ ทุกคนจะถ้าเป็นประตูมิติก็เปลี่ยนไปด่านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนเห็นหนึ่งขีดสี่ไหมครับตรงเนี้ย นั่นแหละครับตอนนี้นะครับเราอยู่ dungeon ที่หนึ่ง ด่านที่สี่ด่านที่ห้าจะเป็นบอส ทุกคนจะแล้วทุกคนเห็นรูปเหมือนไอ้สีฟ้าได้ไหมตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละครับ มันก็คือตรงที่เราสามารถเดินผ่านด่านนี้ไปได้เลยแต่ผมไม่ผ่านเพราะผมเป็นที่อะไรไม่รู้ไม่ไม่ชอบผ่านจับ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหปุ๊บ โอ้โห ผมนั่นไม่ตัด โอ้โห คนดูทุกคนดูครับทุกคนดูมันทำ ดูนี่นะผมเอาธนูเลย จุ๊บโดนไป damage ตั้งสี่ ยิงไปมั่วๆตัวๆอะไรมันมันมันต้องโดนอ่ะจุ๊บปุ๊บ โอ้ยไปจอเบก เลือดผมลดตั้งหนึ่งนะ เอาทุกคนครับ ทุกคนเห็นเอิมทางซ้าย ทางซ้ายมือข้างบนไหมครับอันนั้นแหละครับ อันสีแดงก็จะเป็นเลือดนะครับ อันสีเทาๆก็จะเป็นโล่นะครับโล่เนี่ย มันจะเป็นนำอะไรเป็นโล่อะ ถ้าโล่เราหมดเลือดเราก็จะลด แต่เลือดเราเนี่ยไม่เพิ่มนะครับโล่จะเพิ่ม ซึ่งตอนนี้ผมก็เปรียบเสมือนเหมือนมีโล่ ถ้าเลือดผมมีสามโล่ผมมีสามผมก็เปรียบเสมือนมีเลือดหก แล้วเลือดอันที่หกผมเนี่ยมันก็ฟื้นฟูได้ เข้าใจไหม เลือดอันที่หกก็คือโล่มันจะฟื้นฟูได้ส่วนเลือดสีแดงมันฟื้นฟูไม่ได้ส่วนเออ ยังพูดไม่จบเลย สีฟ้า ก็จะเป็นเอ่อเอเนจี พูดยังไงอ่ะ เป็นกระสุนนะกระสุน พลังงาน แบบเนี้ย ดีด่าเลยโอ้ด่านนี้ผมเคยมาแล้วเนี่ยถ้าเรากดใช้อาวุธหนึ่งครั้งมันก็จะแม่แต่บางตัวมันก็ไม่ใช้เมื่อกี้ผม ถ้าเป็นรูปซิกแซกนะครับก็เป็นเอ่อ ยังไง มันก็จะเป็น ซิกแซกอ่ะ ก็จะยิงกระสุนแบบเนี่ยแบบเนี้ย แบบที่ผมเคยเล่นอยู่แบบเนี้ยผมเคยเล่น เนี่ยพวกแม่งโกงเนี่ยพวกเนี้ยมันโกง พวกเนี้ยแม่งโกงเนี่ยมันโกงแบบเนี้ย แบบมาเนี่ยมันชอบโกง เว้ย ชอบชอบ ผมเหลือแค่หนึ่งเองโล่กูโอเคกูมีโล่แล้วกูมีโล่แล้ว ได้จุดได้ ซึ่ง ถ้าเป็นลูกฟรีโฆษณามันก็จะฟื้นคืนชีพแต่ผมไม่ยอมเสียห้าร้อยหรอก นี่ ผมฉลาด <coughs> ฟรีโฆษณา ถ้าเราตายเมื่อไหร่เราก็ได้ดูโฆษณามันนั่นแหละ ใช่ ใช่ครับ เราตายเมื่อไหร่เราก็จะดูโฆษณามันนั่นแหละ โอ้โหนี่มันอะไรกันนักหนา ผมตายเลือดเอออย่าหิวเออ ผมไม่ใช่อะเลือดผมเต็มอยู่ อันนี้ก็ หกสิบสี่ แล้วคุณดูตังผมสี่สิบสี่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ด่านน้ำแข็งใช่ไหม ด่านน้ำแข็งเรายังไม่ได้สู้กับบอส เพราะหรือมันเพราะนี่ ฮะอันนี้นะ ไอ้ข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ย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  ที่ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม หรือว่าจะเป็นเพราะอันนั้นวะ หรือว่าจะเป็นเพราะอันเนี้ยอันเนี้ยที่มันมีรูปเหมือนรูหนอน ใช่บ้านแบบนั้นก็ได้ หรือไม่ใช่แต่เพราะใช่ โอ้โหทุกคนแหลกขนาดนี้ โอ้โหโอ้โหเราเดินข้ามอันนี้เราเสียเลือดนะครับ ไอ้สีแดงเนี่ยเวลามันอะเราเสียเลือดนะ แน่นอนข้างบนนั่นแหละ เอามีดผมไปผมใช้มีดละ เนี่ยอาวุธประจำกายของเฮียนี่นะครับก็คือมีดนั่นเอง มันโจมตีระยะใกล้ได้เฮ้ยของฟรีของอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมอยากได้อาวุธแบบ โอ้ย โอ้โหทีแรกจะไปเอากับสมบัติแม่งเลยมองแล้ว ผมอยากได้แบบอาวุธขั้นส้มอ่ะอ่ะ ดีๆเลยขั้นส้ม ไม่ก็ขั้นม่วงอ่ะเออขั้นแดงยิ่งดี เดี๋ยวแบกที่ผมจะแบกที่ อ้าว ดูความเดอะแบ็คของผมเนี่ย โอ้ ไม่น่าเลย ปกติมาได้เยอะกว่านี้นะ โอ้ย อะไรของผมเนี่ยตายอีกแล้วแล้วก็ดูโฆษณา เออ ผมบอกนะว่าโฆษณาเนี่ยมันสามารถทำหนึ่งอย่างได้ เดี๋ยวดูนะเราสามารถกดกลางกระบาดตรงนี้เดี๋ยวนะ What คือ เอ้าโฆษณาชิป อ่ะก็ไปโชคดีของผมแล้วกันที่ไม่ค่อยที่ไม่ได้สอนพวกผม เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ คือแบบปกติผมไปถึงขนาดนี้ไม่ได้นะครับ เกิดอาวุธผมก็ไม่โหดเลย คิดดูดิผมลืมเอาหีบ้า แม่งเอ้ย แล้วก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน บ๊ายบาย